ไฟออกไง <laughs> โอเค ครับมื้อนี้นาย ออน ทัวร์ ครับนาย ออน ทัวร์จะมา ไป บรรยากาศหน้าโรงพยาบาลครับ หน้าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
พ่อไป
ไปเลยครับท่านได้เปิดอยู่ลูก
พ่อเปิดจักโมง
เอา1 นาทีพอแล้วครับ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
อะไรก็ลูก มื้อนี้ไม่ยังแอะ
มาหาแม่
ไม่เยี่ยมแม่ แม่นอนจักมื้อแล้ว3 มื้อแล้ว
ให้ครบ4 มื้อ
ครบ4 มื้อนี่3 คืนแล้ว
ยุงกัดเต็มหน้าเลย
นี่ยุงกัดเต็มหน้าเลย ครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้ากับนาย ออน ทัวร์ครับ อยู่หน้าโรงเรียนพร้อม
อย่าลืม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามคุณอาด้วยนะคะ นี่